สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดให้สำหรับผู้เล่นใหม่ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วิธีการจัดทีมจัดยังไงตัวละครครบ 21 วันควรเลือกตัวไหนดี ไปดูพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ เราจะอธิบายเคลียร์ให้อย่างถ่องแท้ที่สุดละกันพยายามให้มันอย่างถ่องแท้ที่สุดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะไปเดี๋ยวไปชมทีมวิธีการจัดกันเลย มาเราเริ่มกันแบบล้นๆกันเลยนะคะ แล้วก็เราจะบอกว่าเราอิงตามอนิเมะและสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น patch ปัจจุบันหรือ patch เมื่อก่อน เริ่มแรกเนี่ยในอนิเมะอ่ะทุกคนจะเห็นว่าตัวละครสำคัญที่ต้องลงในทีมทุกครั้งอ่ะคือถังซานถูกไหม นั่นแปลว่าสายควบคุม ไม่ว่าจะเป็นถังซาน อนาคตปอดไซซีมาก็เอาปอดไซซีลงแทนแบบนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวจะงงกันเราเอาเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวจะพูดก่อนว่าวิธีการจัดทีมจะต้องมีตัวอะไรลงไปบ้าง ต้องมีสายอะไรลงบ้าง เพื่ออะไรนะคะ เริ่มแรกถังซาน ตัวละครที่ต่อมาที่แบบจะตามต้อยติดมากับถังซานเลยเนี่ยคือเสี่ยวอู่ ถูกไหม เสี่ยวอู่นั่นแปลว่าอะไร สายว่องไว ว่องไวเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวละครที่3ที่ตามมาที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆขาดไม่ได้เลยคือหลงหลง นั่นแปลว่าสายซับ นอกจากหลงหลงที่ขาดไม่ได้ตัวละครอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือออสก้า แปลว่าอะไร แปลว่าทีมนี้จะต้องมีซับ2ควบคุม1ว่องไว1ถูกไหม อีกตัวหนึ่งที่เราก็เห็นบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือไอ้อ้วน <laughs> อ้วน อ้วนลง แปลว่าอะไร สายค้อน ถูกไหม จบ แค่นี้เลยวิธีการจัดทีม ซับ2ควบ1ค้อน1นก1อีกตัวหนึ่งเอาอะไรดี เป็นวิธีการแก้ทาง บอกเท่านี้ก่อนนะ เป็นวิธีการแก้ทาง นั่นแปลว่าเมื่อคุณเจอทีมบอสแบบไหน เจอด่านเนื้อเรื่องแบบไหนแล้วคุณไปไม่ได้ ติดความเร็ว ติด damage ติดความถึก สิ่งที่ต้องแก้ ตัวที่1คือ นี่คือตัวแก้แล้วนะ ตัวที่1ทีมเร็วไม่พอ ลงเซียงเซียง หลงหลงบวกเซียงเซียง ความเร็วแบบเร็วชิบหวดชิบหาย เร็วมาก เร็วที่สุด มันเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว อัดมันที่สุด2ตัวนี้ แล้วทีมคุณจะเร็วมากขึ้น จบ
快点，快点！
วิธีการแก้ทางเร็ว
我都已经听到海浪的声音了。
วิธีที่ 2 ทีมของคุณไม่ถึก ทีมไม่ถึกให้ใช้ หนิวเกาไปไหน ทีมไม่ถึกใช้หนิวเกา ถึกไม่พอไปอีก คราวนี้นะ ถึกไม่พอไปอีก มันมีแค่2อย่างนะ มีแค่ไวกับถึกแค่นี้เลย วิธีการจัดทีมมีเพียงแค่ไวกับถึกเท่านั้น ทีมนี้ใส่หนิวเกาก็แล้ว ไม่พอจ้ะ เอาปูพิษลงไป ปู่พิษลงไปปุ๊บไม่พออีกมีอีกตัวหนึ่งไม้ตายสุดท้ายละอันนี้คือไม้ตายสุดท้ายละ คือ อานิ่ง อานิ่งบวกปู่พิษถึกไม่ไหวถึกชิบหวดชิบหายนะจ๊ะถึกมาก เลยบวกอีเหนียวเกาลงไป4 turn เนี่ยคือโคตรถึกวงแหวนของเหนียวเกา passive นะคะแหวนที่2คือรูปนี้4 turn เหนียวเกาเป็นตัว sup ที่3ไม่จำเป็นต้องห่วงมันเลยนะคะมีได้ที่เปิดเกมมาให้โลกทุกคนเราตายได้เลย อ่ะโอเคไหมคล้ายๆกับเสียงเสียงเมื่อกี้เลยเสียงเสียงเหมือนกัน sup ตัวที่3น้องมีหน้าที่แค่มาเร่ง turn ตอนที่1เท่านั้นให้ทีมเราอ่ะได้เล่นก่อนแล้วเสียงเสียงตายได้เลย แต่ถ้าน้องไม่ตายไม่เป็นไรนะแต่หมายถึงแบบฉุกเฉินอะ sup ที่3มันไม่แข็งแรงอะ น้องมีหน้าที่แค่มาเร่ง turn ให้ทีมเราได้เล่นก่อนแล้วตายได้เลยจบเท่านี้นะวิธีการจัดทีมแค่นี้เลยค่ะจบแล้ว ถึกกับว่องไวแค่นี้นะคะจบปะแค่นี้แหละต่อไปตัวละครที่จะแทรกให้นะคะนั่นคือ
其实，犀牛皮厚
ถ้าครบ 21 วันแล้วควรเลือกตัวละครอะไรดี
是因为缺乏安全。
ตามสื่อเลยเคอร์เมื่อกี้เลยเดี๋ยวขอจิ้มลงไปใหม่แป๊บหนึ่ง กับทีมเดิมก่อนเดี๋ยวทุกคนจะงง อ่ะ เริ่มต้นถ้าหากว่าแบบเราขาดเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราขาดว่องไว เราขาดความถึกอีกตัวหนึ่งคือเฮ้ยทุกอย่างเราได้หมดแล้ว damage ไม่พอนั่นแปลว่าอีกตัวนึงที่เราต้องทำอ่ะก็คือค้อนหนึ่งอีกตัวหนึ่งหรือนกอีกตัวหนึ่งหรือ เอาหมดแล้ว <laughs> ก็มีแค่ค้อนกับนกคุณจะลงค้อน2ตัว ก็ได้หมาลมก็เป็นตัวที่คุณหาง่ายเช่นเดียวกันสับต้นเกมหรือ นก อีกตัวหนึ่งก็ลงได้แต่ตัวละครที่เราอยากแนะนำอ่ะของสายนกนะคะ ค้อนมีให้เล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอ้วนไฟหมาลมมังกรมึนอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่ทุกคนเจอเยอะมากทุกคนโดยส่วนมากประมาณ 99.99% ก็คือจะใช้ค้อน2ตัวแต่เรานะคะเราเป็นสายเล่นนก2ตัวนั่นก็คือ เอ้อหลง แล้วเสี่ยวอู่เนี่ยเขาจะเล่นได้ถึงแค่ประมาณเวล40เวล40น้องจะเริ่มไม่ค่อยแข็งแรงแล้วตัวละครที่จะมาแทนน้องได้คือจู่ชิง นี่คือหน้าตาทีมที่เราพาแบกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นต้นเกมเนี่ยเราใช้ทีมนี้เลยก็คือจู่ชิงกับเอ้อหลงแหวนสำคัญของจู่ชิงนะคะคือวงแหวนนี้ น้องจะใส่หน้ากากให้กับทุกคนภายในทีมแล้วน้องก็จะออกไปตีร่วมกันกับทุกคนตึ้งตึ้งตึ้งตลอดบอกเลยว่าทีมนี้จุกจุกมากจู่ชิงคือ the best แล้วอนาคตถ้าหากว่ามีพี่หมูไปมาก็คือเอาหมูไปลงแทนอ้วนไฟและคุณก็ใช้ท่าผสาน2คนโอ้โหปริ่มใจอาจจะนอกเรื่องโอเคเอากลับไปที่เดิมก่อน คือหมู่ไปเป็นตัวละครที่หายากเลยไม่อยากแนะนำนะคะ แต่ถ้าใครได้มาก็เล่นแบบทีมเมื่อกี้ที่เราลงให้ดูได้เลยมันคล้ายๆทีมสื่อไลเคอร์นั่นแหละ เอ้อหลงเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆสำหรับต้นทีม ต้นเกม ควรจะต้องมีเอ้อหลง2ดาวแดงเพื่อพาแบกในทุกๆกิจ passive ของเอ้อหลงสายนกสำคัญมาก เพียงแค่เอ้อหลงมีแหวน 50,000 ปี และ 2 ดาวแดงเท่านั้น เอ้อหลงจะแบกคุณไปได้ทุกที่ คือเมื่อบอสฝั่งตรงข้าม ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเลื่อนลดต่ำกว่า 50% เอ้อหลงจะตุ้มปล่อยฟรี skill ที่ 1 ทันที และถ้าฝั่งนั้นตาย เอ้อหลงเขาก็จะไหลไปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 จนหมดทีม แต่ถ้าฝั่งนั้นไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่แบบ อุ๊ย กูไม่ตาย ยังเหลือเลือด เอ้อหลงก็จะไม่ไหลต่อนะคะทุกคน แล้วก็เอาตัวละครที่เหลือของเราทั้งหมดเนี่ยเก็บต่อได้ แต่อย่างน้อยอะเอ้อหลงเขาก็เก็บไปหมดแล้วประมาณ 2-3 ตัว อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค ต่อไปตัวละครใช้แทน ต่อไปเรื่องตัวละครใช้แทนนะ เอ้อหลง เอ้ยไม่ใช่ หลงหลงกับออสการ์เป็นตัวละครที่หายากมาก เป็นสาย sup ที่หาโคตรยาก ตัวอะไรใช้แทนดี ตัวแรกนะคะคือเซียงเซียงใช้แทนหลงหลง เพราะว่า2ตัวเนี้ยวงแหวนคล้ายกัน skill เหมือนกัน ก็คือแหวนที่1ของเซียงเซียงเอาไว้เร่งคล้ายๆกับของหลงหลงที่เอาไว้เร่ง turn เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสายดอกบัวหรือสายกิเลนก็เร่งเหมือนกันวงแหวนที่4สายโล่ป้องกันทีมให้กับเพื่อนบอกเลยดูถูกโล่น้องไม่ได้เลย โล่น้องถึกมากนะคะ แล้วหลงหลงเทียบเลยคืออันเนี้ยเอาไว้เร่ง turn เหมือนกัน แล้วอันนี้ก็เอาไว้ต้านทานเหมือนโล่ของเซียงเซียงเลย ฉะนั้น2ตัวนี้ใช้แทนกันได้นะจ๊ะ ต่อไปออสก้า ออสก้ามีหน้าที่อะไรให้เกตกับฮิวเพื่อนใช่ไหมออสก้ามีหน้าที่ให้เกตกับฮิวเพื่อนก็คืออานิ่ง อานิ่งให้เกตกับฮิวเพื่อนเช่นเดียวกัน เรื่องของวงแหวนเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง สามารถไปดูวงแหวนแต่ละตัวละครที่เราทำไว้ให้ได้นะคะ มีวิธีการเล่นของแต่ละทีมด้วย ก็ไปดูกันเอา อันนั้นอ่ะอาจจะคลิปยาวหน่อย เราเข้าใจบางคนไม่อยากดูคลิปยาว อันนี้เราสรุปสั้นๆมาให้ แต่เรื่องวงแหวนจะไม่ให้ยาวก็ไม่ได้ เพราะวงแหวนแต่ละวงมันต้องอ่านและเข้าใจนะคะทุกคน แต่วิธีการจัดทีมเป็นประมาณนี้ในการจัดทีม เอาไป apply ปรับใช้กันนะจ๊ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงในการจัดทีมนะคะ ว่าเฮ้ยจะรู้ได้ยังไงว่า sup ตัวไหนต้องเอาตัวไหนลง แล้วอันนี้ต้องตัวไหนลงอ่ะ ให้ยึด damage ของคุณเป็นหลัก คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า 6 ปีกมันต้องการอะไร skill ของมันต้องการเกจถูกไหม ยิ่งเขามี 3 เกจเขาจะสามารถใช้ skill หมู่ได้ แปลว่าเขาต้องการเกจตัวที่จะต้องลงกับ 6 ปีกคืออันนิ่งหรือออดก้า เป็นคนคอยเติมเกจคอยทำให้ 6 ปีกไม่มึนเขาก็จะได้ทำ skill ได้ ถูกไหม ต่อไปถ้าเป็นพี่เฉินล่ะ พี่เฉินต้องการอะไร พี่เฉินไม่มีเกจก็ได้ เพราะพี่เฉินตีธรรมดาออกไปฟาบฟาบฟาบด้วยกระดูกเฉพาะของแก แกก็ทำได้ ฉะนั้นตัวละครที่ต้องลงกับพี่เฉินคือเสี่ยวไป แบบนี้ เสี่ยวไป skill วงแหวนที่ 3 ที่เป็นตีธรรมดาเนี่ย สายดอกบัว น้องแค่ออกไปตีตึ้งเขาก็จะดึงพี่เฉินออกไปตีด้วย พี่เฉินก็คือ skill ฟรีด้วย skill 1ตลอด แปลว่าพี่เฉินไม่ได้ต้องการเกจพี่เฉินต้องการออกร่วมกันกับทุกคน เข้าใจใช่ไหม เนี่ยเราต้องเข้าใจตัวละครที่เราจะเล่นก่อนว่าเราจะเลือก damage ตัวไหนมาเล่น แล้วหา sup หาควบคุมไป support damage นั้นๆ โอเคไหมอ่ะ จบนะ ไปแล้วสำหรับวันนี้หมดวิธีการจัดทีม ใครงงสงสัยอะไร พิมพ์ถามกันไว้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ก็ยังงงอยู่ดีค่ะ ไม่เข้าใจวันเสาร์มาเจอกัน เรามีไลฟ์นะคะ แล้วก็พิมพ์ถามไว้กันได้ เดี๋ยวจะตอบณตอนนั้นเลยจะได้เคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างของผู้เล่นใหม่ทุกๆคนนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากๆ ในการจัดทีมเบื้องต้น และสามารถเอาไป apply ในอนาคตกันได้
Labeauto Sonic
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Besaratu Tela.